มีทฤษฎีหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า การที่มนุษย์นอนนั้น เพื่อเป็นการปรับตัวกับนาฬิกาชีวิตของตัวเอง เพราะแต่ละคนมีนาฬิกาชีวิตที่ไม่เหมือนกัน โดยเราวิวัฒนาการมาเพื่อให้เราไม่จำเป็นต้องตื่นในตอนที่เราไม่มีอะไรทำ ทุกวันนี้สิ่งที่มนุษย์วัยเรียนวัยทำงานทุกคนอยากจะทำหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจของตัวเองในแต่ละวัน คงหนีไม่พ้นการได้กลับมานอนหลับพักผ่อนในที่ที่เป็นส่วนตัว หรือปราศจากสิ่งรบกวนต่างๆ บางคนมีเวลานอนที่ค่อนข้างเยอะ ในขณะที่บางคนแทบจะไม่มีเวลานอนเลย แล้วเราสงสัยกันไหมว่า คนที่เรียนดีหรือคนที่เรียนไม่ดีนั้น มีชั่วโมงการนอนที่แตกต่างกันยังไง พวกคนเรียนเก่งมักจะนอนเยอะกว่าคนทั่วไปหรือเปล่า หรือคนเรียนเก่งไม่จำเป็นต้องนอนเยอะเสมอไป ก่อนจะมารู้ว่าการนอนส่งผลกับการเรียนยังไง เราต้องมาทำความรู้จักกับการนอนเสียก่อน
การนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงวัยชรา ต้องนอนหลับอย่างพอเพียง ในคนปกติมีการเปลี่ยนแปลงของระบบต่างๆของร่างกาย ที่มีลักษณะเฉพาะ มีการปรับตัวให้เข้ากับกลางวันและกลางคืน โดยใช้วงจรหลับตื่นเป็นตัวกำหนดเพื่อความอยู่รอด การหลับตื่นมีความแตกต่างกันตามอายุ โดยเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ แต่ต่อเนื่องตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาจนถึงวัยชรา
เราจะพบได้ว่าทารกแรกเกิดใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนอนหลับวันละประมาณ 16-20 ชั่วโมง เมื่อเข้าสู่วัยเรียน การนอนก็จะลดลงเหลือ 9-10 ชั่วโมง เมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ก็จะใช้เวลาในการนอนเพียง 5-6 ชั่วโมง แต่การนอนหลับของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตั้งแต่วัยเด็ก เมื่อเข้าสู่วัยชรา การนอนหลับจะแตกต่างและเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน คือเริ่มมีการตื่นในช่วงกลางดึกบ่อยขึ้น จะหลับไม่ได้รวดเดียวถึงเช้าเหมือนวัยหนุ่มสาว อาจมีหลับในช่วงกลางวันเพิ่มมากขึ้นในบางวัน การขาดการนอนหลับในคนปกติสามารถทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจของคนผู้นั้นได้ เช่น มีอาการมึนงง เวียนศีรษะ ปวดศีรษะ หงุดหงิด สมาธิไม่ดี การตัดสินใจแย่ลงเป็นต้น เพราะฉะนั้นหลายๆคนคงอาจจะคิดอยู่แล้วว่า นอนน้อยก็ต้องเรียนไม่ดี นอนเยอะๆจะเรียนดี จะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า เรามาลองสำรวจกลุ่มตัวอย่างนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์กัน
นักศึกษาโดยปกติจะมีอายุในช่วง 18-24 ปี เป็นวัยรุ่นที่ยังอยู่ในวัยเรียน เวลานอนปกติควรจะอยู่ในช่วง 9-10 ชั่วโมง พฤติกรรมโดยส่วนใหญ่ของนักศึกษาจะนอนค่อนข้างดึก ไม่ตรงเวลาและนอนน้อย ทำให้ตื่นสาย นอนไม่พอต้องหาเวลาไปนอนกลางวันบ่อยๆ เป็นต้น จากการเก็บข้อมูลทางสถิติ ข้อมูลที่ได้มาจาก 12 สาขาในคณะวิศวกรรมศาสตร์ จากการเก็บข้อมูลได้ว่า ระดับชั่วโมงการนอนส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 5 ชั่วโมง น้อยลงมากว่านั้น 2-4 ชั่วโมง และต่ำสุดอยู่ที่ 1 ชั่วโมง ซึ่งหมายความว่านักศึกษาส่วนใหญ่ได้มีการเข้านอนในเวลาหลังเที่ยงคืน ซึ่งจากกราฟกิจกรรมที่ทำก่อนนอนนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นการเล่นมือถือฟังเพลง หรือดูหนังดูซีรีส์ และเล่นเกม มีเพียงส่วนน้อยที่มีอาการนอนไม่หลับ และยังมีนักศึกษาอยู่จำนวนหนึ่งที่ทำกิจกรรมทั้งหมดภายในคืนเดียว จากกราฟชั่วโมงการนอนกับผลการเรียนจะเห็นได้ว่ากราฟมีลักษณะที่เพิ่มขึ้นจนถึงการนอนระดับ 4 แล้วผลการเรียนก็จะตกลง แสดงให้เห็นว่าการนอนมีผลต่อการเรียน แต่การนอนก็ไม่ใช่ปัจจัยเดียว ที่ทำให้ผลการเรียนดีขึ้นเช่นกัน แล้วมีอะไรอีกบ้างที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านการเรียนให้ดีขึ้น
จากข้อมูลที่เราได้ทำการสรุปและรวบรวมออกมานั้น เราจึงได้ข้อสรุปที่ว่า การนอนนั้นมีผลต่อการเรียนก็จริง แต่การนอนนั้นไม่ได้เป็นเพียงปัจจัยเพียงปัจจัยเดียวที่ทำให้ผลการเรียนดีขึ้น อาจจะกล่าวได้ว่า การนอนนั้นเป็นเพียงปัจจัยเพียงปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆเท่านั้นเอง ดังนั้นเพื่อให้การเรียนมีประสิทธิภาพและดีมากยิ่งขึ้น จึงทำให้การให้ความสำคัญกับการนอนนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ แล้วเราจะแก้ไขปัญหาและปรับปรุงการนอนของเราได้อย่างไร ให้มีประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้น
ดังนั้นนะครับ การแก้ปัญหาก็คือ ต้องนอนให้เป็นเวลาและนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ โดยการนอนนะครับ ควรนอนอยู่ในช่วงเวลา 22 นาฬิกา เพราะว่านาฬิกาชีวิตของคนเราจะเริ่มรู้สึกง่วงและมีประสิทธิภาพการทำงานลดลง สมควรแก้การเข้านอนครับ และควรตื่นขึ้นมาในตอน 6 โมงเช้า เพราะร่างกายของคนเราจะตอบสนองต่อแสงอาทิตย์ เมื่อได้รับแล้วจะถูกปลุกขึ้นมาเอง ถ้านอนตามเวลานี้เพื่อนๆนักศึกษาจะได้รับเวลานอนไปประมาณ 8 ชั่วโมง ซึ่งเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายของคนทั่วๆไปแล้วครับ ตอนนี้ทุกๆคนคงเห็นแล้วนะครับ ว่าการนอนนั้นสำคัญต่อเรื่องเรียน แต่ทุกๆคนก็ต้องอย่าลืมนะครับ ว่าการนอนเองก็ส่งผลต่อสุขภาพเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง ด้วยการเข้านอนให้เต็มที่และตรงเวลากันด้วยนะครับ